ด้วยเหตุผลแบบนี้ ตู้เย็น บิค เตวียนดาวตบตัวเก่งเวียดนามถอนตัว ศึกชิงแชมป์โลก 2025 เหงียนทีบิค เตวียนหรือตู้เย็นดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามตัดสินใจไม่ขอเข้าร่วมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน VFV ที่เตรียมจะประกาศรายชื่อนักกีฬาเพื่อเดินทางมายังภูเก็ตได้ออกมาเปิดเผยว่านักตบลูกยางวัย 25 ปีได้ตัดสินใจขอถอนตัวจากทีมเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว ด้วยเหตุผลส่วนตัวเหงียนทีบิค เตวียนจึงตัดสินใจขอไม่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งทางสหพันธ์เคารพการตัดสินใจของนักกีฬาและขอยืนยันว่าเธอเป็นผู้เล่นคนสำคัญเสมอมา และยินดีต้อนรับการกลับมาเพื่อร่วมสร้างผลงานให้กับทีมชาติในอนาคตเมื่อเธอพร้อม แถลงการระบุ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดของทีมลูกยางเวียดนามกำลังถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB จับตามองเป็นพิเศษหลังจากที่ได้ตัดสิทธิ์ดังที่ฮองนักกีฬาหนึ่งรายในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีรวมทั้งสั่งปรับผลการแข่งขันเป็นแพ้หลังตรวจพบความผิดปกติ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามรอบแรกอยู่ในกลุ่ม G รวมกับโปแลนด์ เยอรมนีและเคนยาโดยจะแข่งขันชิงแชมป์โลก 2025 กันที่สนามในจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2025